โอ้นี่อันนี้พ่อกวยใช่ไหมเนี่ย
พ่อกวย
พ่อกวยคือเราศรัทธามีประสบการณ์
นี่นี่ฝั่งนี้ด้วยโอ้
โหนี่ปู่ทองครับอือ
อืม ทอง
ปู่ทองเหรอนี่หลวงพ่อแดงเหรอนี่ตะเอ้ยโอ้โหนี่อะไรหลวงพ่อเอี่ยมเหรอ
คุยว่าหนังมาคุย
โอ
อ๋อคุยนี่ก็พ่อกวย
้
พ่อคุย
ตายตาย
โห
โอ้
พี่ พาท่านมาเต็ม
นี่คือเราแฟนมันธุ์แท้เลยเนี่ย
อืม
อ๋อ
แฟนมันธุ์แท้ตัวจริงนี่ชุดพ่อกวยใช่ไหมเนี่ย
ผมเล่าตายพ่อกวยผมไปติดคุกมาสิบห้าปีสี่เดือนผมออกจากคุกมา
อือหือ
ยิงตำรวจตายสองศพ
พ่อกวยทั้งนั้นเลย
เนี่ยผมยิงสิบห้านะป้องป้องพอมันยิงสวนมาผมได้ยินเสียงแชะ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  น่ะ ปืนยิงไม่ออกโอ้ย
สุดยอดครับไปดีไม่ออกอ่ะ
อืม
บารมีสิทธิ์หลวงพ่อกวยนะฮะ
นี่ปีสองหนึ่งมันเล่นเป็นแสน
นี่ครับมีปีสองหนึ่งด้วยโอ้โห
โอ้ย
สวยมากเลยฮะ
โยมแฝงใบนี้ใบเดียวใบนี้
อือหือ
ใบเดียวปีสองหนึ่ง
อ๋อ สมัยก่อนใช่ไหม
อืม
หนู
โอ้สุดยอดสุดยอด
ขอดูอุ้ยท้าวเวสโอ
ท้าวเวสสุวรรณ
อือหือมีพ่อกวยมีปูหมุนด้วยนะฮะ
้ ท้าวเวสองค์ใหญ่
มีทุกรุ่นนะ
นี่อ่ะสุดยอดเลยรูปนี้ อือหือ บารมีหลวงพ่อกวย เจริญรุ่งเรืองด้วยเนาะ
อืม
อือหือสุดยอดครับตัวจริงตัวจริง
<laughs>